สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย เริ่มกันด้วยวิเคราะห์ของเก่าก่อนเริ่มสัปดาห์ปัจจุบันนะครับ ต้องยินดีด้วยนะสำหรับคนที่เฝ้าติดตาม Reversal Head and Shoulder ของเรานะครับ สรุปแล้วก็คือขึ้นไปตามเป้าของเราเลยนะ และคราวนี้มันไปแรงมากๆนะครับ สรุปว่ารอบล่าสุดถ้าเกิดตั้งต่ำเกินไปรอบที่สุดโซนรับเนี่ยรอบนี้ไม่มาแล้วนะครับ ก็คือเป็น scenario สีขาวนะครับ ตอนแรกเราคาดการณ์ว่าถ้าเผื่อหยวนๆให้หน่อยเนี่ยมีสีฟ้าอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ดีเราพูดไปแล้วนะครับว่ามีโอกาสที่ว่าถ้าตลาดไม่ลงมาเนี่ยเป็นสีขาวเนี่ยที่เป็น flag ขึ้นไปเนี่ยอาจจะตกรถได้ถ้าไม่ยอม follow buy นะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราวิเคราะห์ว่าเป็นสีขาวได้ จากการที่มองวิเคราะห์ bullish divergence นะครับ เราก็เลยมีเผื่อ2 scenario นะครับ ว่าถ้าเกิดตลาดใจดีก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็วิ่งขึ้นไปตาม pattern นะครับ แต่ว่าเกิดว่าตลาดบอกว่าตรงนี้แหละมี bullish divergence รับอยู่เนี่ยฉันจะไม่หลุดจากตรงนี้แล้ว ตรงนี้ต้องไปหาจุด follow buy อาจจะตกรถได้ถ้าเอาแต่รอในกรอบนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้แล้วนะ ก็แปลว่ายก low อย่างที่คิดนะครับ กราฟ pattern Dow Theory เนี่ยจะเป็น higher low นะครับ หรือว่า low ที่ยกสูงขึ้นนั่นเองครับ และ low สุดท้ายก็คือ low ของฝั่ง bullish divergence นั่นเองนะ แต่ปัจจุบันที่เราเคยวิเคราะห์ไว้ช่วง 72,500 นะครับ เรียกได้ว่ารอบนี้นะครับ โอ้โห ใกล้เคียงมากๆนะ มานะ 2 อาทิตย์นะครับ มาถึงเป้าที่เราคาดหวังไว้เลยนะครับ ในส่วนของ time frame day เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นจุดตัดสินใจอีกเล็กน้อยนะครับ ของ Bitcoin ว่าจะสามารถ break out ขึ้นได้จริงๆไหม หรือจะลงมา U-turn รับอีกสักหนึ่งรอบ แต่ว่าคงไม่ได้ low เดิมแล้วนะ เพราะว่ามันจะเสียการทรงตัวของการมองเป็น bullish นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ Ethereum กันต่อเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีการพยายามลงในช่วงของแนวรับนะครับ ถ้าไม่ต่อรองกับตลาดมากเกินไปเนี่ย รับอยู่ในช่วงของปลาย bullish เนี่ย ก็ถือว่าจะเข้า position ได้เลยนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถรอไม้ตกใจหรือรอไส้เทียนลงมาแตะได้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเห็น divergence เนี่ยส่วนใหญ่จะพยายามวิเคราะห์แทรกครับว่าถ้าเรารับอยู่ในช่วงของปลาย bullish หรือว่าช่วงของการที่เกิด bullish เนี่ย ตรงนี้ก็จะทำให้เรามี position นะ แต่ว่าเราอาจจะต้องไปเกลี่ยกับ previous low หรือ previous high นะครับ เพราะว่าเราต้องหา drawdown หรือว่า risk reward ratio ที่เราสามารถที่จะรับได้ด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยเห็นชัดๆเลยนะว่าลงมาแตะย้ำในฝั่งของตัวที่เป็น bullish divergence นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพุ่งขึ้นไปยาวๆเลยนะ และภาพที่เราเคยคิดว่าครับว่ามีโอกาสที่เป็น symmetry triangle นะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมนะ เพราะว่ามีการ rebound ลงมา retest นะครับ แล้วก็ไปต่อนั่นเองนะ และคราวนี้สวยด้วยนะครับ break out จาก trend line ที่เป็นแนวต้านเส้นทะแยงจากด้านบนสุดเลยนะ ที่เราเคยวิเคราะห์ไว้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นมาแตะหมดแล้วก็ break out ขึ้นไปนะครับ จริงๆ สีฟ้าเนี่ยมันถูกต้องนะ แต่ว่าถ้าเอา pattern ของสีฟ้าเนี่ยมาวางจะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นไปตาม pattern เส้นที่เราวัด flag ไว้เลยนะ ในส่วนของ Time Frame Day เช่นเดียวกันนะครับ ติดแนวต้านในช่วงของ Bitcoin นะครับ กลับมายืนอยู่ในช่วงของ 3,600 นะครับ อย่างที่บอกว่า Bitcoin สามารถพยุงตัวหรือมีแรงดันขึ้นมาเนี่ย เอาคอยเนี่ยรอที่จะพุ่งเหลาไปพร้อมๆกับพี่ใหญ่ตั้งนานแล้วนะครับ ก็มาจริงๆนะครับ แรงมากๆนะครับ วันเดียวรวยรู้เรื่องเลยนะฮะ ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันนะครับเรามาตอกย้ำหน่อยว่าสิ่งไหนจะทำให้เราสามารถเข้า position ได้บ้างนะครับ เนื่องจากว่ากราฟเนี่ยมีการพุ่งตัวนะครับ จาก low ล่าสุดที่เราวิเคราะห์ไว้ในช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยกว่า 20-30% ต่อตัวเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทันขึ้นมาล่ะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ จะสามารถทำให้เรามี position บวกกำไรได้ประมาณ 10%นะ แต่เราต้องมาดู Bitcoin Deribit กับฝั่งของ CME ก่อนนะครับ เริ่มด้วยฝั่งของ CME Settlement ในช่วงของวันศุกร์ที่ 17 Settlement อยู่ในช่วงของตัวเลข 67365 นะครับและฝั่งของ Deribit อยู่ในช่วงของ 66404 จะเห็นได้ว่าราคานะครับตามฝั่งของ CME เรียบร้อยนะครับ ราคาของฝั่ง CME เนี่ยอยู่นำของฝั่ง Deribit นั่นเอง จึงสามารถที่จะทำให้พิจารณาได้ครับว่าในช่วงของศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยจะมีราคาที่ปิดเหนือกว่า 67365 นะครับและไม่ต่ำไปกว่า 66404 นั่นเอง และหากวิเคราะห์นะครับในช่วงของวัน settlement ระหว่าง CME และ Deribit เนี่ยจะเห็นได้ว่าราคานะครับวัน settlement จะอยู่ในช่วงของ 66660 นะครับกับราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ในช่วงของ 66998 และเห็นได้นะครับว่าจริงอยู่ว่าราคามีการสวิงขึ้นลงอย่างรุนแรงนะครับเพื่อเป็นการ recheck กับเรานะครับว่าจะตกใจและปล่อยมือไปก่อนหรือเปล่า เพื่อมากิน stop profit ของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่หลังจากนั้นเห็นได้นะครับว่าวิธีนี้ยังคงใช้ได้ผลอยู่เนื่องจากว่าราคาสุดท้ายที่ปิดจริงๆเนี่ยก็คือพุ่งทะยานขึ้นไปปิดเหนือกว่า 67,000 นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์จริงๆเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 71979 เลยนะครับ โอ้โห ก็คือเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ครับว่าเราเคยมองว่าราคามีโอกาสจะขึ้นไปสูงถึง 72,500 นะครับ แต่แน่นอนว่าตอนนี้มาอยู่ที่ 71,900 นะครับ ก็ประมาณ 72,000 ถ้าเกิดว่าเทียบของฝั่งแฟกจริงๆเนี่ยก็ถามว่าก็ถึงเป้าอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องวิเคราะห์ต่อแล้วว่าไปต่อได้ไหมนะครับ เพราะว่าพูดตรงๆว่าตอนขึ้นขึ้นแรงมากนะ มีโอกาสที่จะต้องย่อ retest สักหน่อยนะครับ indicator อื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตึงตัวแล้วนั่นเองนะครับ อาจจะมีการพักตัวเล็กน้อยนะ หรืออาจจะลงมา retest อีกสักครั้งนะครับ เพื่อจะได้วิเคราะห์กันไปเลยวัดใจกันไปเลยนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะสามารถรับอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยจะได้มาดูด้วยนะว่าอยากจะขึ้นต่ออีก 1 ชุดไหมนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับมี Hidden Bullish Divergence ด้วยนะ อันนี้จะอยู่ใน time frame ของ 4 ชั่วโมงนะครับ จริงอยู่ว่ามีการทับซ้อนของแท่งเทียนเล็กน้อยนะครับ แต่อันนี้ก็จะเอาไว้ดูแนวรับนะครับ เพราะว่ากรอบเขียวที่เราดูไว้เนี่ยใช้ Option ประกอบด้วย ก็เลยจะใช้หลายเทคนิคในการดูในรอบสัปดาห์นี้ครับ เนื่องจากว่ากราฟมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ เพราะงั้นก็จะวิเคราะห์จากตัวเลขแล้วก็หาแนวรับไปพร้อมๆกันนะ ถ้าจะเห็นได้นะครับว่ารอบนี้นะครับ Option ปรับตัวอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือหมื่นจุดเลยนะ เยอะมากๆนะครับ ฝั่งของ call option ในรอบสัปดาห์นี้อยู่ที่ช่วงของ 74,000 หรือ 74362 ฝั่งของ put option อยู่ในช่วงของ 58,000 นะครับ ขึ้นมาไม่เยอะนะ 57971 เพราะงั้นคือนี่เป็นการต่อสู้ของกราฟนะครับในรอบสัปดาห์นี้ระหว่าง Call Option กับ Real Max Pain นั่นเองนะ เพราะว่า Put Option เนี่ยกว้างมากๆนะครับ คือเวลาที่มันจะเลือกทางเนี่ยปกติ Option มักจะบีบตัวนะครับแล้วเลือกทางใดทางหนึ่ง การที่ Option มีการห่างกันมากๆเนี่ยแปลว่ายังไม่พร้อมที่จะเลือกทางมากไปกว่านี้นะครับ เพราะงั้นคือเราจะเล่นโซน upper นะครับก็คือจะเล่นโซนด้านบนก่อนเลย ก็คือในช่วงของ Real Max Pain ที่อยู่ตรงกลาง 66167 นั่นเองนะครับ แปลว่าช่วงราคาระหว่าง 66,000 จนถึง 74,000 จะเป็นช่วงที่เราจะวิเคราะห์ในรอบสัปดาห์นี้นะ ถ้าไม่เกิดการทิ้งตัวอะไรบางอย่างนะครับ แต่ว่านี่ก็พุ่งไปขนาดนี้แล้วนะ เพราะว่าในรอบเดือนที่ผ่านมา เรามีการคุยกันตลอดนะว่าให้รับนะ ให้รับแล้วเดี๋ยวไปดูข้างบนต่อ เพราะว่าเนี่ยมันก็เป็นปกติในรอบของ Sell in May นะครับ ก็จะเป็นรอบของโอกาสซื้อที่ซื้อเข้ามาแล้วก็ถือไปขายต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันต่อว่ารอบสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสเล็กๆนะครับ ที่จะให้เราได้ test ไหมว่าจะลงมาด้านล่างเพื่อให้เราเผื่อจะซื้อขึ้นกับเขาต่อนะ เพราะว่าถ้าจะมาคือซื้อขึ้นตอนนี้ผมมองว่า มันก็คงไม่ค่อยดีนะใช่ไหม หากว่าเรามาวิเคราะห์ต่อนะครับในการขึ้นของ Bitcoin รอบนี้ BTC.D หรือ BTC Dominance นะครับจะเห็นได้ว่าอัตราส่วนระหว่างการถือครอง BTC เนี่ยลดน้อยลงในช่วงของ 2 วันที่ผ่านมาในขณะที่ราคาเริ่มทรงตัวอยู่ในช่วงของเลข 70,000 นะครับจะเห็นได้ว่าเริ่มกับผลักเงินไปเข้าเอาคอยดันเอาคอยขึ้นมาก่อน แล้วอาจจะดัน BTC อีก 1 ชุดนะครับหรือทุบพร้อมกันทีเดียวก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูอีกแบบนึงครับว่าการที่ราคาทรงๆตัวอยู่เนี่ยจะทำให้เอาคอยสามารถที่จะขยับตัวขึ้นมาได้ดีเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วเมื่อทุกคนนะครับหมุนเงินผ่านในตลาดจนเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะมีการทุบออกมานะครับเพื่อให้เงินกระจายแล้วกลับไปถือในกระเป๋า เพื่อจะไปซื้อเหรียญที่ถูกกว่า อันนี้ก็จะเป็นรอบ cycle ของการเล่นช่วงสั้นๆนะครับแต่อันนี้เราจะเห็นได้ชัดนะว่ามีการเปลี่ยนจาก Bitcoin ไปเป็นเหรียญ Altcoin นะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยเราก็พูดได้ชัดๆนะว่ามีการถือครอง Bitcoin ที่น้อยลงในตลาดนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเราวิเคราะห์ Bitcoin Block ในรอบสัปดาห์นะครับ เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้ Bitcoin มีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงมากๆทำให้ Option เนี่ยแกว่งไปหมดนะครับ ผมเลยจำเป็นจะต้องรอ Option หลังบ่าย3เลยนะ หลังบ่าย3ครึ่งในการที่จะเริ่มดูตัวเลขแล้วค่อยวิเคราะห์อีกรอบ เนื่องจากว่าตอนเช้ากับตอนบ่ายเนี่ยตัวเลขของการวาง Option ยังไม่สวยนะครับ ปกติเนี่ยจะเสร็จตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วพร้อมที่จะวิเคราะห์ให้เพื่อนนะครับ เพราะงั้นก็คือรอบนี้จะต้องวิเคราะห์สดเลย แล้วก็จะต้องมาดูด้วยนะครับว่า Option ตัวไหนที่น่าสนใจจริงๆ แต่แน่นอนว่าตัว PA กับตัว Option ตอนเบื้องต้นที่ดู Open Interest นะครับในการวิเคราะห์ในกราฟสดให้เพื่อนๆดูเนี่ยอันนั้นเราหาจากเว็บอื่นได้ หรือว่าเราอาจจะเตรียมตัวนะครับในการที่จะดูประกอบ PA นะแต่ว่าถ้าเป็น Option Block เนี่ยจะต้อง รอวางสดอย่างเดียวเลย อาจจะแบ่งเป็นรอบเช้ารอบบ่ายนะครับแล้วก็ช่วงบ่าย3:30นะรอบนี้ก็เลยจะใช้ตัวเลขของปัจจุบันตรงนี้นะครับ เพราะงั้นคืออันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์พร้อม ๆ กันเลยนะ แน่นอนครับ มาฝั่งของ put sell หรือว่าการ short put นะครับ ลงไปไม่หลุดนะ ถ้าเกิดว่า Bitcoin เกิดว่าจะหลุดจาก 71,000 70,000 ลงมาจะต้องอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับ และตรงไหนที่ไม่ควรจะหลุดเลยนั่นเองนะ เราก็จะมาดูตัวแรกนะครับ ก็คือ Bitcoin เขามองว่าไม่ควรหลุดเกินกว่า 70,000 ในรอบสัปดาห์นี้นะ แต่แน่นอนมันเป็น volume ที่เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ห่างจากจุดที่เราอยู่เนี่ยแค่1,000จุดเท่านั้นเอง เพราะงั้นคือปกติถ้าจะดูบล็อกเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับ volume ลำดับ 2 ซึ่งก็คือ 67,000ไอ้ตรงเนี้ยมันจะใกล้เคียงกับช่วงที่บิตคอยก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็มีกรอบเขียวที่เราวิเคราะห์ไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยนะ แน่นอนว่าอาจจะบวกลบห่างกันประมาณ 500ถึง1,000 จุดนะครับ แต่แน่นอนว่าบิตคอยรอบนี้ขึ้นมากว่าหมื่นจุดนะ เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าการที่จะพุ่งสวิงลงนะครับ แล้วก็มีการแกว่งในจุดที่เรามองเป็นแนวรับเนี่ยห่างบวกลบไป 1,000 จุดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะงั้นคือถ้าวิเคราะห์ตลาดนะครับว่าอยู่ในช่วงของ 67,000 ก็แปลว่า 66500 จนถึง 67500 เนี่ย ก็ยังอยู่ในเลขที่เราวิเคราะห์ไว้อยู่นั่นเองนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราบอกว่ายังไม่ชัวร์เลย งั้นขอดู volume ที่เป็น put sell หน่อย เพราะ put sell เนี่ยเราจะใช้ volume เยอะสุดนะครับ ซึ่ง put sell เยอะสุดเนี่ยอยู่ในช่วงของ 70,000 รองลงมาก็จะอยู่ในช่วงของ 67,000 เช่นเดียวกัน เพราะงั้นคือตรงนี้ผมเลยมองว่า 70,000 เป็นแนวรับแรกนะครับ ที่ไม่ควรจะหลุดสำหรับการมองเป็น bullish นะ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าตลาดเกิดความผิดพลาดขึ้นมา หรือว่าจะต้องการ test นะครับจากจุดที่ขึ้นไปพอขึ้นไปแรงมากนะครับต้องการพักตัว indicator ด้วยนะ เพราะงั้นคือ 67,000 ก็คือคำตอบอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดนะครับ อันนี้วางออเดอร์ได้เลยนะ ผมมองว่าแต่ว่าต้องหา previous low ในการวาง stop loss ของเพื่อนๆด้วยนะ แล้วก็เกิดว่าตลาดอยากจะขึ้นนะสามารถขึ้นได้ถึงไหนอีกแล้วครับเนี่ยพี่ผมก็ไม่แน่ใจแล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันขึ้นมาแรงมากๆ ขึ้นจนอยากจะโดดออกแล้วนะครับ โอเค รอบสัปดาห์นี้นะครับ เมื่อเราเล่นกับ Option เป็นการประกอบด้วยเนี่ย เพราะงั้นคือเราก็จะมาดูทั้ง call buy block กับ call sell block หรือการ long call และ long put นะครับ ก็จะมาดูในช่วงของ 72,000นะครับ ก็จะมีฝั่งของ call sell หรือว่าการ long put นะครับ จาก 72,000 ถ้าแตะราคานี้ปุ๊บ ลงมาด้านล่าง ฝั่งของการมอง call sell ได้กำไรทันทีนะครับ และแน่นอนว่าปัจจุบันราคามันห่างอีกแค่นิดเดียวนะครับ ก็ประมาณสัก 30 จุดเท่านั้นเองนะ ก็จะถึง 72,000 แล้ว แต่ถ้าเกิดเราขอมองให้กรอบที่มันไกลกว่านั้นหน่อยเพื่อความปลอดภัยสำหรับการมองว่างั้นผมขอไป short ข้างบนแล้วกันนะครับ จะ hedging เลยครับผมงั้นก็ไปดู call buy หรือว่าการ long call นะครับไอ้ส่วนข้างบนเนี้ยมันจะอยู่ในช่วงของ 74,000 ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่าฝั่งของ call buy block เนี่ยราคาจำเป็นต้องขึ้นไปถึงตรงโซนราคาที่เขาวางออเดอร์ก่อนถึงจะได้กำไร เพราะงั้นคือถ้าฝั่งของ call buy block อยากจะได้ราคา 74,000 อยากได้กำไรของตรงนี้นะครับ จะต้องลาก ราคานะครับลากกราฟขึ้นไปให้ถึง 74,000 ก่อน จึงค่อยปิดนะครับ ก็จะค่อยได้กำไรนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดว่า bullish จัด bullish หลันๆนะครับ bullish บุรุนนะครับไม่รู้เหมือนกันนะก็ทะลุ all time high ไปเลยเนี่ย จะมาเจอ 78,000นะแต่วันนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะไกลนะ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นมาหมื่นจุดแล้ว ต้องเข้าใจด้วยว่ากราฟถ้าจะขึ้นขึ้นหมื่นขึ้นหมื่นเนี่ยโอ้โห ผมมองว่ามันแรงไปนะครับ เพราะงั้นคือเอาแบบพอเป็นไปได้ก่อน ถ้าผิดพลาดจากตรงนี้ก็หาจุด stop หาจุดยอมแพ้ให้กับตลาดไปนะครับ และเนื่องจากว่าราคาในช่วงของ 71,000 70,000 ตอนนี้เป็นแนวต้านสำคัญที่จะวิเคราะห์ต่อนะครับ ว่าจะต้องลงมา retest หรือว่าจะอยากไปต่อแน่เนี่ย ก็จะต้องมาดูในช่วงของ 72,000 กับ 74,000 นี่แหละ ที่ผมมองว่าจะเป็นจุดที่ท้าทายนะครับ ในการมอง position ว่าตรงนี้แบ่งขายหรือทำ hedging นะครับ แล้วก็ถ้าอยากรอรับเนี่ย ก็จะมี 70,000 ให้เพื่อนๆเลือกนะกับ 67,000 ซึ่งผมก็มองว่ายังไงก็เอาล่างๆไว้ก่อนน่าจะดีกว่านะครับ สำหรับ Ethereum ในรอบสัปดาห์นี้อย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันไว้นะครับว่าอยากจะให้เป็น Double Bottom หรือ Triple ก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็น pattern ที่ขึ้นทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ ตลาดเนี่ยก็เลือกนะครับ ที่จะมอง bullish divergence ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายนั่นเองนะ แล้วก็หลังจากที่ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็คือตอนแรกเรามีการวิเคราะห์นะครับว่ามันอาจจะมา ติด retest ฝั่งของ trend line สีขาวตรงนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าตลาดเนี่ยก็บอกว่า ไม่นะ ก็ลงเลยแล้วก็ขึ้นเลย แต่ติดจริง ติดจริงลงมา retest นะครับ ในสัปดาห์ก่อนเนี่ย เส้นโซนของ put option เนี้ยจะเป็น real max pain นะครับ ลงมา retest real max pain แล้วก็ไปต่อเป็น pattern ขาขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ และปัจจุบันเป็นสามเหลี่ยมของ ascending triangle ด้วยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันต่อ flag ไปไกลมากนะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็ทำให้เห็นได้นะครับว่า พุ่งไปไกลกว่า 18 เมตรเลยนะครับ โอ้โห ถ้าวัดจาก low ล่าสุดของคนกล้าเนี่ย เอาเป็นเนื้อเทียนก็ได้นะ เดี๋ยวจะหาว่ารับแม่นเกินเนี่ย ก็ได้ไปเกือบ 30%นะครับ โอ้โห ในรอบสัปดาห์เดียวเลยนะ ผมมองว่าอันนี้ก็คือ ตื่นมารวยนะครับ ตื่นมารวยได้เลยนะครับ โอเคสำหรับรอบสัปดาห์นี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันเพิ่มนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า option ของ Bitcoin เนี่ยก็ยังมี gap ที่สามารถขึ้นได้อยู่เล็กน้อยนะ ผมต้องพูดว่าเล็กน้อยเพราะว่าขึ้นไปเยอะขนาดนี้ถ้าจะมาขึ้นต่อๆกันเลยเนี่ยผมมองว่า กราฟทรงเสียนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือแรงมากๆแล้ว เพราะงั้นคือเราวิเคราะห์แบบที่ดูเป็นไปได้ก่อน call option ในรอบสัปดาห์นี้ 3,600 3760 ปรับเพดานจากสัปดาห์ก่อนขึ้นมาเยอะมากนะครับ เหมือนที่ Bitcoin ขึ้นมาเป็นหมื่นจุดเลยเช่นเดียวกัน Put Option เนี่ยจะไม่ค่อยมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Bitcoin ของสัปดาห์ก่อนอ่ะขึ้นมาเล็กน้อยของฝั่ง Ethereum ขึ้นมาเยอะกว่า 3,000 นะครับ Put Option 3,000 อยู่ในช่วงของ 3964 จึงพูดได้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นการเล่นของ pattern ในการวิเคราะห์รอบสัปดาห์ระหว่าง Call Option กับ Real Max Pain นั่นเอง Real Max Pain ปัจจุบันจึงอยู่ในช่วงของ 3362 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าโซนของ Real Max Pain ที่มาอยู่เนี่ยกลายเป็นจุดที่เป็นแนวต้านล่าสุดนะครับ และฝ่าขึ้นมาปัจจุบันจึงกลายเป็นแนวรับ เพราะงั้นคือก็จะไม่ได้ตีกรอบนะ เพราะว่าเนื่องจากของ Ethereum เนี่ยขึ้นแรงมากๆ จึงให้ฝั่ง Real Max Pain เนี่ยเป็นแนวรับไปโดยปริยายเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าลงมาไม่หลุดจากตรงนี้ก็จะมองเป็นกรอบแนวรับอันสวยงามนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นนะว่ารับตรงนี้ก็อาจจะได้เปรียบเช่นเดียวกันนะครับ ในฝั่งของ Ethereum ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ จะมี Put Option แค่ตัวเดียวเลยนะ ก็คือบอกว่า bullish จัดๆนะครับ ลูกพี่ไม่หลุดเกินกว่า 3,500 นะครับ ก็ คือมันแรงมากๆนะครับ ของ Ethereum ต้องยอมรับนะครับว่าถ้า Bitcoin สามารถพยุงตัวได้และขึ้นเนี่ย Ethereum มี potential ที่ดูมี RR ที่คุ้มค่ากว่านะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าตัวไหนมี value มากกว่านะ เพียงแต่พูดถึงเปอร์เซ็นต์นะครับที่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าเรามาวิเคราะห์ในส่วนของ Put Option ที่เป็น volume บ้างล่ะ อันเนี้ยมันมาเป็น 2,850 เลยนะครับ ผมมองว่าปกติเนี่ยจะให้ความสำคัญ 3 อันดับแรกนะ เพราะงั้นก็คือลำดับรองลงมามันก็ยังเป็น 3,000 อยู่ เพราะงั้นแปลว่าถ้าหลุดกว่า 3,500 เนี่ย มันก็มี gap ที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากเกินไป เพราะงั้นคือจึงให้แนะนำว่าสำหรับการเล่น leverage นะครับ ก็ให้วิเคราะห์กับฝั่งของ Bitcoin เป็นหลัก เนื่องจากว่าปัจจุบันเอาคอยสามารถทิ้งตัวได้ตลอดนะครับ แต่แน่นอนว่าปัจจุบันราคาเป็นบวกแล้วก็อยากให้บวกมันหายไปเยอะนะครับ ตอนที่กราฟมันต้องมีการย่อตัวนะ มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้างั้นเรามาเห็นแล้วล่ะว่าเราเห็น 3,500 นะครับ แล้วตัวต่อไปเนี่ย ถ้าตลาดมันอยากลงหนักๆจริงๆเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงของ 3,000 กับ 2850 ซึ่งตรงนี้จึงเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เราวิเคราะห์นะครับ เนื่องจากว่า Option Block กับ OI ที่เราใส่ในกราฟแท่งเทียนให้เพื่อนๆดูเนี่ย เป็นข้อมูลคนละชุดที่ได้มาจากคนละเว็บกันด้วยนะ ข้อมูลเนี่ยอาจจะมาจากการวาง Option ก็จริง แต่ว่าการวาง Option Block กับการวาง Open Interest นะครับ หรือการวาง OI ของ Option เนี่ย จะใช้ตัวเลขที่ไม่เหมือนกัน ก็เอาเป็นว่า ถ้าวิเคราะห์กราฟแท่งเทียนกับเรามาดู Option Block แล้วเรารู้สึกว่าตัวเลขไหนมันดูชนกันเนี่ย มักจะเป็นแบบนั้น ผมอธิบายประมาณนี้ก่อนนะครับ มันการดูแบบพอสังเขปด้วยการดูเทคนิคส่วนตัวแล้วกัน ผมจะบอกงี้นะ ก็คือถ้าเพื่อนๆดู Option Block เห็นว่าใกล้เคียงกัน ดูในตัวกราฟแท่งเทียน เห็นว่าตัวเลขก็ใกล้เคียงกันกับที่เพื่อนๆคิดด้วยอีกอันหนึ่งก็จะแปลว่าจะมีทั้ง 3 สมมติฐานนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถเอาไปวางแผนประกอบการเทรดของตัวเองนะ ไอ้3นี่คือตัวเองคิดเองด้วยนะ ไอ้2อันแรกคือผมดูมาให้นะครับ ตามนั้นนะ โอเค ต่อมาเราเห็นแล้วว่าแนวรับเนี่ยควรจะอยู่ตรงประมาณ 3,500 ไม่งั้นก็คือรูดไปเลยนะครับ 3,000 แต่ผมคิดว่าคง 3,500 แหละ แต่จริงๆเลขมันยังสูงอยู่นะ ผมยังรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจกับมันเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร กราฟแท่งเทียนออเดอร์มาแบบนี้เราวิเคราะห์ตามออเดอร์เราอย่าใช้ sense นะครับ ต้องดูตัวเลขด้วยนะครับ ใช้ความรู้ประกอบนะ ประกอบนะไม่ใช่ประกอบ โอเค เรามาดู call sell block นะครับ ก็คือขึ้นไปกว่านี้จะได้กำไรนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของ 3,600 แล้วไปที่ 4,000 เลยนี่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ แต่ปัจจุบันของฝั่ง Ethereum เนี่ย การวางออเดอร์ยังไม่สวยนะครับ ก็เหมือนถ้าเพื่อนๆดูแล้วงงเนี่ย ก็คล้ายๆกับ Bitcoin ตอนช่วงเช้ากับบ่ายทำให้ผมมีเหตุผลว่าจะต้องมาดูรอบบ่าย3นะครับ ซึ่งตอนนี้ Bitcoin เริ่มวางออเดอร์อย่างสวยงามแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามี call buy block ที่ยังไปไม่ถึงจริงๆ ก็คือ 3,800 นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเลขอื่นเนี่ยผมมองว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็จะมาชนกับตัวเลขปัจจุบันที่กราฟวิ่งอยู่นั่นแหละ ก็ช่วงของ 3,600 เพราะงั้นก็คือ 3,800 จนถึง 3,500 เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนั่นเอง และสำหรับตารางเศรษฐกิจในรอบสัปดาห์นี้นะครับ เนื่องจากว่า Core PPI ในรอบสัปดาห์ก่อนมีทั้งคงที่และเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเห็นได้ชัดว่ามีการลงของ DXY ทำให้กราฟของ Bitcoin เนี่ย rebound ด้วยนะครับ เพราะงั้นคือเราก็จะมาดูตัวที่ส่งผลกับค่าเงินนะครับ ในรอบสัปดาห์นี้วันที่ 22 มี VIX Index ที่จะปิดตัวนะครับ เพราะงั้นคือตัวนี้เดี๋ยวจะไปวิเคราะห์นะ และก็จะมี FOMC Meeting นะครับที่จะมาสรุปข่าวสารต่างๆ ตัวเลขต่างๆนะครับ แนวนโยบายต่างๆ ในช่วงของตีหนึ่งในช่วงวันที่ 23 ที่เป็นวันพฤหัสนั่นเองนะครับ ตัว VIX Index นะครับอยู่ในช่วงของแนวรับที่น่าสนใจเนื่องจากว่าเคยมีการพุ่งตัวอย่างรุนแรงนะครับ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะผกผันกับการขึ้นของ Bitcoin เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัว hedging ของตัวตลาดหุ้น จะเห็นได้ว่า VIX Index นะครับลงมาที่แนวรับ ถ้าเกิดอยากจะ rebound ขึ้นมาล่ะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ Bitcoin เนี่ยกลับไปย่อจนถึงช่วง 67,000 ได้นะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลให้ Ethereum เนี่ยลงไปในช่วงของ 3,500 เช่นเดียวกันนะ ก็เข้าใจเอามาโยงนะ <laughs> ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ก็ใช้วิธีนี้มาร่วมปีเป็นร้อยคลิปแล้วนะ ก็ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นก็ถือว่าโชคดีไปนะ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็สัปดาห์หน้ามากันใหม่ <laughs> และถึงจุดสุดท้ายนะครับที่เพื่อนๆบอกว่าไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยนะครับ แต่ว่าขอสรุปในหนึ่งหน้าได้หรือเปล่า ได้เลยครับเพื่อน ก็ตรงนี้นะครับ มาเจอกันเลย แต่จะเห็นได้นะครับว่าราคาของตัวเลขเนี่ยค่อนข้างที่จะยังแกว่งอยู่นะครับ เนื่องจากว่าพอ Bitcoin มีการสวิงที่รุนแรงเนี่ย การประมวลผลของตัวเลขในเว็บไซต์เนี่ยจะค่อนข้าง delay นะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าตัวเลขเนี่ยก็ยังมีตัวที่ใช้ได้อยู่ เพราะงั้นก็คือจะวงมาให้ก่อนนะครับ ปัจจุบัน Pivot Point มีทั้ง Resistance และ Support นะครับ เนื่องจากว่ากราฟขึ้นมารุนแรงแนวต้านเหลือไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปเนี่ยให้เพื่อนๆจับตาให้ดีเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะต้องลงมา retest แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็คือตัวเลขที่น่าสนใจก็อยู่ในช่วงของ 2384 นะครับ หรือ 72,500 ที่เราเฝ้ารอในช่วงของการวัด flag หรือ Reversal Head and Shoulder นั่นเองนะ และสุดท้ายอีกอันนึงนะครับที่เป็น pivot point ที่ 3 นะครับ หรือตัวสุดท้ายที่มากับ Option ในรอบสัปดาห์นี้คือ 74885 นะครับ หรือ 74,000 แต่ไม่เกิน 75,000 นั่นเองนะครับ โอ้อันนี้ผมมองว่าก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะ ส่วนแนวรับที่เราเฝ้าหวังนะครับสำหรับคนตกรถ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมพูดเลยนะว่าผมเตือนแล้วนะในรอบสัปดาห์ก่อนว่าเราก็อาจจะมีโอกาสได้รับ low สุดท้าย แต่ว่ามีโอกาสตกรถเช่นเดียวกันนะครับเพราะปกติจะไม่ค่อยได้พูดนะ รอบสุดท้ายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่า 2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยในจุดรับเนี่ยมันก็แทบจะลงมายังไม่ถึงเลยนะ เพราะงั้นคือมีโอกาสที่มันจะยก low นะครับหรือทำเป็น higher low นะครับ เพราะงั้นคือก็มีโอกาสที่จำเป็นจะต้องกด follow buy นะครับ ก็อย่างที่เห็นปัจจุบันกราฟขึ้นไปแล้ว และแนวรับที่เราคาดหวังได้จาก Pivot Point Support แรกนะครับ ก็คือ 67,000 หรือ 66996 นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ ก็จะมาเป็น retracement นะครับของ Fibonacci นะ ก็จะอยู่ในช่วงของ 65874 หรือ 66,000 แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ใช่อีกล่ะ ก็จะเป็น pivot point ที่ 2 ที่เป็น support นะครับ หรือ 64496 ตรงนี้คือ 65,000 นั่นเองนะ ก็คือจะเป็นทีละ 2,000 จุด ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ 67,000 65,000 63,000 นะครับ แล้วก็จะอันเนี้ยก็ผมว่าถ้ามากกว่านี้ก็พักก่อนเถอะ <laughs> ก็พักก่อนเถอะ เพราะงั้นคือเรามาคาดหวังกับ Option ในรอบสัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะขึ้นไปถึง 74,000 หรือว่าจะลงมาพักตัวที่ 67,000 ให้เพื่อนๆที่ตกรถสามารถรับขึ้นไปพร้อมกันได้ แต่ว่าหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะมีของอยู่ในมือไม่มากก็น้อยนะครับ จะได้ร่วมวิเคราะห์ Technical Analysis ไปด้วยกันนะครับ เพิ่มทักษะให้ตัวเองนะในการเทรดนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปในโอกาสดีๆถัดไปของเรานะครับ และยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตโดยผมเต้ในช่อง SRISIAM ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ